เทสอะไรเยอะขนาดนั้นแต่กัดจริงมันเบานะครับ
ก็เขา test สเปคไง
เบาจ้ะ
เหมือนอาโตโต้โทรศัพท์ไง ลองกัดน้องนี่หนึ่งที
เอ๊ะได้เสร็จแล้ว
สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะเล่นเกม ARK Survival Mobile ครับคลิปวิดีโอนี้ก็จะเล่นเซิร์ฟเช่าออนไลน์เหมือนเดิมครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอยู่หน้าบ้านครับ วันนี้เราก็จะไปทำเขาเรียกว่าอะไรทีเร็กใช่ไหมครับ ทีเร็กทำให้โหดขึ้นนะครับจาก เดี๋ยวเราไปดู stat ของมันนะครับ ตอนนี้นะครับ จะวิ่งไปหาแป๊บหนึ่งนะครับ ก็เป็นทีเร็กเขาเรียกว่า bug damage นะครับ ตัวนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันนะครับ เราจะเอาตัวสีเขียวตัวนี้ไปทำนะวันนี้ ตัวนี้ก็ เลเวลเดี๋ยวก่อนนะ เลเวลมัน534นะครับเดี๋ยวเราจะไปอัพเลเวลให้มันตัน600นะครับ เซิร์ฟนี้ก็เป็นเซิร์ฟบูตอนนะครับ เซิร์ฟบูตอนก็เลเวลจะตันอยู่ประมาณ600นะครับ เดี๋ยวดู stat แป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับก็ damage อยู่ 3,922 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับหลังจากที่เราอัพเลเวลขึ้นไปนะครับ600แล้วก็ damage จะขึ้นเท่าไหร่นะครับ ก่อนอื่นเราก็มาเตรียมทำชิปฟ้ากันนะครับโดยมี element 1แผ่นนะครับ เรากด ชิปสีเขียวนี้เข้าในตัวของมันนะครับ ตัวของเรานะครับตัวของมันนะครับพูดผิดแล้วนะครับ แล้วก็ กดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เสาเขียวนะครับ เราจะไปทำให้มันโหดขึ้นนะครับ แค่นี้มันก็โหดอยู่แล้วนะครับแต่เราจะให้มัน ขึ้นประมาณ 4,000 นะครับ damage นะครับ ไปกันเลยนะครับ ตอนนี้น้องฟิล์มรัฐภูมิก็อยู่ตรงนั้นรอแล้วนะครับ
โอ้โห มันจะภูมิไม่ใช่ครับไม่ใช่
มาแล้วนะครับ นี่ครับ การที่เราจะ ให้สัตว์จับใหม่ได้นี่เราต้องให้คนตัวนอกเผ่ามันทุบนะครับ
แต่ก็ควรจะรัก
เราต้องให้ตัวนอกเผ่าชุบใช่ไหม น้องถ้าตัวในเผ่าชุบก็จะเป็นสัตว์ในเผ่าอยู่นะครับแต่ถ้าเราให้ ตัวที่อยู่นอกเผ่าชุบก็เราจะได้จับใหม่นะครับก็จะได้อัพเลเวลใหม่นะครับ น้องเตรียมพร้อม เดี๋ยวน้องเฟรมหลับไปแล้วมั้ง
ครับ โอ้โห ไม่หลับครับไม่หลับ
อ้าวกดชุบเลย ด่วน
ดูแล้วครับมาแล้วอยู่แล้ว
รอให้มันกัดสักทีสองทีดิ
เอาเดี๋ยวรอ แล้วกันหน่อยสิ เอ้ย กันมา
ไม่กัด
ลองกัน กัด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  กัดมา เบื่อโอ้โหเจ็บ
ยิงยิงยิง
เลือดลดไป40กับเกาะที่มี armor 6,000แรงครับแรง
มาสรุปขึ้นเท่าไหร่แล้ว
เราสลบเพื่อน10,000แล้วครับผมต้องคิดถึง
ยิงทำไมนะ เลือดแทบไม่ลดนั่นน่ะ
กินเลือดเอ้ย ปาหัวไปปาหัว
เท่าไหร่แล้วให้พี่ยิงเลย
ผมจะยิงสักนิดหน่อยครับค่าสลบตัวนี้ตั้ง50,000เนี่ย
ตัวเขียวปืนนะครับอันนี้สายเขียวใช่ไหมครับ
ไหนกัดสิ โอ้ยเกือบครึ่งหลอด เดี๋ยวสลบแล้วครับอีกยิงอีก14,000
เซิร์ฟมันปิงอ่ะ อะไรของมันไม่รู้
<laughs> ทีเล็กสายเขียว
ตัวนี้อัด อะไรนะเรียกว่า ผงแอมเบอร์ไป100ผงแล้วเนี่ย เสร็จแล้ว เอาละครับตอนนี้ก็สรุปเรียบร้อยนะครับ พี่ยิง
โหชื่อทีเลยชื่อที่สุดเจ็ดเลย
หรือว่าน้องยิงเนี่ย หืพี่ยิงสลบใช่ไหมเนี่ย ใช่
ใช่ครับ ผมไม่สามารถเปิดได้
มันสลบแล้วเราตอนนี้เราก็ใส่พิษแมงกะพรุนนะครับ ไม่ได้เอาคิงออโต้มาด้วย
<laughs> ออกไปเอาเลยครับ
เอาละ
60เลเวล ผมอัพไปเยอะใช่ไหมครับ
มันน่าจะขึ้นเท่าไหร่คิดดู
66แล้ว
ตอนนี้
เลือดน่าจะได้ประมาณสัก55,000หรือ60,000ประมาณนั้นมั้งครับ
ดูได้ไหมหน่อยนะ
548แล้ว564แล้วครับ576 84
อีกนิดนึง
ลงมือกดแล้ว
189
กดอีก11ครั้ง593 598
สองที่เหรอ
ใช่ครับ เป๊ะ ถ้าจับเสร็จเลือดอาจจะขึ้นสัก57,000 58,000หรือไม่ก็60,000
ดูกันนะว่าตอนนี้ตื่นมา damage จะขึ้นเท่าไหร่นะครับ
โห57,000เลือด57,000จำไม่เท่าไหร่อะครับอยากเห็นจังเลย
มาลุ้นกันมาลุ้นกัน
ลุ้นกันด้วย
damage 4,077
4,077
จาก 3,922เดี๋ยวเราไป
damage เน้น
test damage กัน น้องไปอยู่ ระหว่างเขต PVP กับ PVE
โอเคครับ
นะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบ damage กันว่าจะได้ damage เท่าไหร่นะครับ
ถึงแล้วครับ
ใส่เสื้อทองก็เลือดประมาณ60,000
61,000แน่เลย หรือไม่ก็60,000เป๊ะ ถึงเขต PVP แล้วครับ
เอาละครับเดี๋ยวเราไปทดสอบ damage กันครับว่า damage มันจะขึ้นเท่าไหร่นะครับ ไงวะ เดี๋ยว อันนี้อยู่นอกเขตใช่ไหม เดี๋ยวเราทดสอบนอกเขตก่อนแล้วค่อยไปในเขต
นี่ครับ
เอาทำไมติดบั๊กอ่ะ ติดบั๊กอ่ะ
เอาแล้วติดบั๊ก
ติดบั๊ก
ลองวับออกมาดูครับ
มันติดบั๊กเมื่อกี้น้องขี่สัตว์ไง มา เดี๋ยววางดัมมี่ก่อน
เขต PVP กับเขต PVE damage ปกติกับ damage ที่เวอร์วังอลังการ <laughs>
วางดัมมี่ตรงนี้
เลือด 63,000
อ้าวมีเตียงใครอยู่แถวนี้ นู่น
ไม่มีเตียงผม
มีเตียงเหล็กวางตรงนี้ เอาวิ่งตามด้วย นี่วางในเขต
โอเคบ้างเออ
เดี๋ยวเราดูนอกเขต ในเขต PVE ก่อน เราว่า damage ใน PVE ได้เท่าไหร่
PVE ผมว่าน่าจะได้ประมาณสัก 18,000ครับ
โดนว่ะ
ถอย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 
ตอนมี่ไปไหนอ่ะ
เลยครับเลย งำ19,000
19,000อ๋อ
คำนวณพลาดไปนิดนึง
ได้19,000แรงไหม
ก็แรงอยู่นะครับ โอ้กัดรัวเกิน
19,000เดี๋ยวเรามาดูใน PVP กันนะ PVP ได้เท่าไหร่ เท่าไหร่นะ
118,315ครับ
โอ้ มันกัดแรงกว่า นั่นอีกเหรอ อะไรนะ กีก้ามันแค่ได้ 7-8 หมื่น
เทสอะไรเยอะขนาดนั้นแต่กัดจริงมันเบานะครับ
ก็เขา test สเปคไง
เบาจ้ะ
เหมือนอาโตโต้โทรศัพท์ไง ลองกัด
เย้ได้เสร็จแล้ว
ลองกัดน้องดิหนึ่งที
กัดผมไม่ได้หรอก
อ่ะ
<laughs> กัดไม่ได้หรอก
มา ไม่ได้
พันธมิตรครับพันธมิตร
อ้าว เอาละครับ ตอนนี้เราก็ มาทดสอบตอนนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็วิธีการอัพ เขาเรียกว่าอัพเลเวลให้สัตว์โหดขึ้นก็ใช้วิธีนี้นะครับ ลองนำไปใช้กันดูนะครับสำหรับคนที่มีก๊อตนะครับ คนที่ไม่มีก๊อตก็ขอให้แอดมินไปช่วยนิดนึงนะครับ ก็แล้วแต่ละเซิร์ฟก็ไม่รู้ว่าคิดค่าบริการเท่าไหร่นะครับ บางเซิร์ฟก็มีแอดมินใจดีก็ทำให้ฟรีก็ได้นะครับ มันก็อยู่ที่ของเจ้าของเซิร์ฟนะว่ากำหนดราคาเท่าไหร่นะครับ เอาละครับ วันนี้ก็มาดูวิธีการทำให้สัตว์โหดแค่นี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเวลาผมลงคลิปใหม่ก็รับการแจ้งเตือนทันทีนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ มาคีบทำไมเนี่ย